ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์เกาหลีก็ต้องคุ้นเคยกับฉากฟินฟินนะคะ อย่างการที่พระเอกผลักนางเอกไปติดกำแพงมั่งหลาให้อยู่ในวงแขน หรือว่าฉุดให้เดินตาม รวมถึงนะคะ การขโมยจูบนางเอกด้วยความรัก แต่ว่าฉากคุ้นตาแบบนี้นี่แหละค่ะ ที่องค์กร Amnesty International ของเกาหลี ระบุว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่โรแมนติกเอาซะเลย และเป็นความรุนแรงที่ไม่ควรทำกับผู้หญิงอย่างยิ่งค่ะ โครงการนี้ใช้การรณรงค์ผ่านอินโฟกราฟิกในนิตยสารพร้อมกับแฮชแท็กที่แปลเป็นภาษาไทยว่าพฤติกรรมที่ไม่น่าปลื้มของตัวละครชายในซีรีส์ ซึ่งในที่นี้ก็ยังรวมถึงการขับรถไม่สุภาพขณะที่สุภาพสตรีอยู่ด้วย หรือการประกาศความสัมพันธ์โดยที่ฝ่ายหญิงไม่ยินยอม นอกจากนี้นะคะเขายังรวบรวมประโยคดูถูกผู้หญิงในละครค่ะ พร้อมกับแนะนำวิธีตอบโต้แบบแสบๆถึง 25 ข้อความด้วยกัน อย่างหนึ่งค่ะที่ได้ยินกันบ่อยก็คือผู้ชายเนี่ยมักจะบอกว่าฉลาดแบบนี้ระวังหาสามียากนะเธอ สาวๆก็ตอบไปได้เลยนะคะว่า แล้วคุณมาเดือดร้อนอะไรกับฉันจัง ซึ่งถึงแม้ชาวเน็ตส่วนหนึ่งจะเห็นด้วยว่าหลายพฤติกรรมเป็นเรื่องน่ารังเกียจแต่แฟนซีรีส์เกาหลีในโลกออนไลน์มองว่าถ้าไม่มีฉากเหล่านี้มันก็ขาดอรรถรสไปนะคะ แล้วก็ผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยมั่นใจว่าแยกแยะได้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ